หน้าตาเหมือนโจรอย่างมาใจดี ผมก็เลยเป็นโจรให้มันเต็มสูบไปเลย
คือ
ปล้นคนรวยช่วยคนจนครับตัดผมเอาเงินบริจาคแล้วไปมอบโรงเรียน กินนอนบนดอย
ก่อนโควิดได้
ก็ 3-4 หมื่น
ไม่น้อยนะ
ครับ
วันนั้นตรงโควิดก็คือไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีบ้านอยู่
เพื่อนเช่าบ้านให้เดือนละ 1,200
แล้วเงินในตัวเองมีเท่าไหร่
มี100 เดียว
มี100 บาทนะ แล้วมันไม่หิวเหรอ
พยายาม อดทนเอาไว้ครับ
ใช้ทนเอานะครับไม่รู้ทำไงอ่ะ
ผมสั่งให้เขากินข้าว ที่โรงเรียนให้อิ่มตอนเที่ยง
เขา
ข้าวฟรี
ตอนนั้นอาชีพคือช่างไฟฟ้า
เป็นช่างไฟฟ้านะ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่หล่นลงมา6 เมตรกระดูกไขสันหลังนี่แตก หมอก็แจ้งว่าผมเป็นอัมพาตตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปจะไม่มีความรู้สึก
จำความได้แต่เกิดก็เดินไม่ได้เลยค่ะ
โอ้เป็นเลยอยู่กันแบบหัวใจอย่างเดียว มีลูกมีเต้าก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เห็นเจ้าขุนตัวเล็กๆนะคะ
แขนเขาก็ไม่มี
น่ารักน่ารักแขนก็ไม่มีตัวเล็กนิดเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
เกิดอะไรลูกพ่อแม่หนูไปไหน
พ่อแม่เลิกกันแล้วครับ
ระยะเวลาที่ผ่านมาแกช่วยเหลือตัวเองได้เกือบทั้งหมดล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำกินข้าวเอง
อย่างแม่ลืมของเงี้ยเจ้าขุนเอามาให้แม่หน่อยเขาก็เอาหัวเอาขาเขาดันมาให้
โอ้รักใครนะเจ้าขุนรักใครครับ
รักแม่โดครับ
ครับรักใครอีกครับ
รักพ่อนดครับ
โอ้โหนี่นะหนูมาเพื่อคุณพ่อคุณแม่นี้เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปันสุขไม่รู้จบครับวันนี้เราจะมาตามติดครอบครัวของน้องเจ้าขุนพ่อนดและก็แม่โดครับสามีภรรยาผู้มีร่างกายพิการเดิมทีพ่อนดเคยมีร่างกายเป็นปกติครับแต่ด้วยอุบัติเหตุตกจากที่สูงทำให้เป็นอัมพาตครึ่งท่อนส่วนแม่โดนั้นก็เป็นปริโอตั้งแต่กำเนิดเรามาฟังที่มาของครอบครัวนี้กันครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากว่าทั้งคู่นี้ก็สัญญาอยู่ด้วยกันโดยการที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอย่างนี้คุณแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางมีลูก
ไม่มีค่ะ
ทุกวันให้กำลังใจกันยังไงล่ะ
พ่อก็บอกว่า วันไหนถ้ามีตังค์อ่ะจะขอเด็กมาเลี้ยงอยากมีลูก พอดีเขาน้องเจ้าขุนนี่คลอดมีคนมาบอกว่ามีคนคลอดไม่มีแขนเขาก็อุ้มมาได้เดือนหนึ่งเขาอุ้มมาให้
ครับ ครับ 1 เดือนอุ้ม
อายุ1
ดู
มาอ๋อให้คุณแม่ดูให้คุณพ่อคุณแม่ดู
เดือน
มาสมัครเป็นสมาชิกค่ะ
อ๋อต้องเข้าสมาชิก
ค่ะ
ครอบครัวเขาเป็นยังไงฮะฐานะเป็นยังไงครับ
ครัวเขาก็ปานกลางค่ะ
ปานกลางทั่วไปรู้จักพ่อแม่เขาไหมครับ
รู้จักค่ะ
อ๋อรู้จักด้วยเห็นเข้าแล้วเป็นยังไง
เห็นแล้วถูกชะตาเด็กคนนี้มากเลยอ๋อเห็นเจ้าขุนตัวเล็กๆนะคะ
ทำไมถึงไปผูกพันเข้าล่ะ แขนเขาก็ไม่มี
เขาน่ารักน่ารักเขาพันหรือเหนือเหลือแค่นี้แขนก็ไม่มีตัวเล็กนิดเดียวอยากขอพูดกับพี่
ครับ นั่นน่ะสิ
แม่
มนุษย์สองคนบอกว่าจะไปขอ
อ๋อจะไปขอแล้ว
ยายเขาไม่ยอม
ได้พูดไหมได้พูดไหม
ปฏิเสธ
ได้พูด
พูดว่าอะไร
ไม่ให้
อยากได้เจ้าขุนไปเลี้ยง ยายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ยายก็รัก
อ๋อแล้วสุดท้ายไม่ได้แล้วทำไมได้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ขุนเกิดอะไรลูกพ่อแม่หนูไปไหนบอกเขาลุงสิ
พ่อแม่เลิกกันแล้วครับ
จากวันนั้นน้องเจ้าขุนก็มาเป็นหัวใจให้กับพ่อนดและก็แม่โดต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันในส่วนที่ขาดหายไปครับจนกลายเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นอย่างทุกวันนี้
คุณก็วาดรูปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไร
ระบายสีเป็นไหมครับ
เป็นครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ยังไงคุณพ่อคุณแม่กระเป๋านี่เหรอฮะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ฝีมือที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ครับผม
คือเจ้าขุนเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่มาดูอันไหนของหนูลูก หนู
ทั้งหมดเลย
นี่ครับ
แล้วหนูจะหยิบอย่างนี้หนูจะทำยังไงอะลูก ดูนะดูนะเห็นไหมเขาใช้คางเนี่ยนะ จับอย่างนี้ดูสิเห็นไหม
เพราะน้องเจ้าขุนได้คลุกคลีอยู่กับพ่อนดครับทำให้ซึมซับความชอบในศิลปะน้องเจ้าขุนจึงสามารถใช้เท้าระบายสีได้อย่างชำนาญกลายเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของชมรมมาติดตามกันต่อครับว่าครอบครัวนี้อยากได้อะไรเป็นของปันสุขบ้าง
เอาละมาถึงการปันสุขทางด้านนี้คุณพ่อนึกถึงอะไรดีจะได้มีพลัง
ก็
อยากได้
น้องขุน นะครับหัวใจสำคัญตอนนี้คือน้องขุน
โอ้ โอ้ครับครับครับ
ก็อยากให้แกมีเงินเก็บในด้านการศึกษา
ครับ ครับ
ภายในอนาคต
ครับ
ของแก
ครับ
ก็เรื่องการเพ้นกระเป๋าเนี่ยแหละครับทั้งอุปกรณ์และก็กระเป๋า
โอ้ ซื้อทีหนึ่งกี่ใบครับพ่อ
ก็เป็นหลักร้อยครับ
หลักร้อยใบเลยเนาะเคยเห็นทีหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ยังไม่เคยเห็นครับ
แล้วคุณแม่ เยอะๆจะดีไหมครับ
ดีไหมลูก
ดีครับ
ดีนะครับเปิดตู้คอนเทนเนอร์มาครับเอากระเป๋าเยอะๆนี่พับอยู่กองอยู่ม้วนลงไม่รู้เท่าไหร่ นะและยังขึ้นไปอยู่ข้างบนทั้งแขวนให้เห็นที่ยังอยู่
คุณเต้นแล้วลูก ใจเต้นเต้นเต้น
และนี่ก็คือของปันสุขที่ครอบครัวของน้องเจ้าขุน พ่อนดและก็แม่โดจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปครับ เรามาฟังชีวิตหลังจากออกรายการกันต่อครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะมาก พอออกรายการปุ๊บ พ่อนี่รับโทรศัพท์วุ่นไปหมด คนโทรก็มาโน่นนี่สั่งกระเป๋าคุยกับเจ้าขุนได้หรือเปล่าโอ้ทั้งคืน โทรมาตลอดเลย
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากครับน้องขุนไปตลาดตอนนี้ไม่ต้องเอาเงินไป เขาให้ฟรีหมด ทั้งเสื้อผ้าทั้งขนมทั้งอาหาร ครับผม
ตอนที่รายการออกอากาศเจ้าขุนได้ดูไหมครับ
ได้ดูครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ รู้สึก อาย
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ได้ออกรายการเสร็จแล้วเนี่ยเวลากลับมาอยู่ที่บ้านน่ะพาน้องเจ้าขุนนี่ไปออกที่งานวัดงานอะไรต่างๆเนี่ยไปวาดไปอะไรเนี่ยบางคนเขาก็มาเห็นเขาว่าโอ้โหพระเอกมาแล้วนี่ตัวจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยแล้วก็ภูมิใจเรานี่โอ้ย บอกว่าน้องเจ้าขุนนี่ทำได้หมดเลยอ่ะดีมากเลยค่ะมีน้องเจ้าขุนเนี่ย
น้องขุนนี่เป็นคนฉลาดค่ะ นิสัยก็ เหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะ คือดื้อบ้าง แต่เขาเก่งนะคะเขาพูดจาฉะฉาน แล้วก็เข้ากับคนง่ายค่ะ
มีสิ่งดีๆเยอะค่ะ บางคนก็ให้กำลังใจ โอ้เยอะไปหมดบางคนก็บอกว่าเนี่ย หนูอยากให้เจ้าขุนเรียนหนังสืออยากออกค่าเล่าเรียนได้หรือเปล่าแม่ก็ว่าได้แม่ขอบคุณ แม่ยินดีถ้าช่วยอ่ะ
ส่วนน้องเจ้าขุน เราก็ให้แกได้เรียน ซึ่งมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทย แกเรียนได้ดีครับ ไปได้เร็ว ความจำดีจิตใจนิสัยร่าเริง ตอบรับอะไรได้เร็ว แล้วก็ที่สำคัญแกไม่งอแง
แล้วตอนนี้มีอะไรแล้วที่เห็นข้างหน้านี่อะไร นะอันนี้อะไร
กระเป๋าครับ
กระเป๋าใครอะแล้วใครอยู่ในรูปอะ ไหนโชว์หน่อยดิ อันนี้ใครอะอันนี้ใครอะ
เจ้าขุน
ขายดีไหมกระเป๋าเนี้ยขายดีไหม
ขายดีครับ
เขาบอกว่าเป็นใครในรูปอะ
น้องขุน
รายได้นี่ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้แม่ก็ฝากให้เจ้าขุนส่วนหนึ่งนะให้เขาเรียนหนังสือ แต่ก่อนนี้ก็ได้ไม่เยอะนะเดี๋ยวนี้ได้เยอะค่ะ เดือนนึงก็เป็นหมื่นหมื่น
ถ้าให้เขาทำเนี่ย เขาจะทำอย่างตั้งใจ เพราะช่วงนี้เนาะ ผมคิดว่าแกยังอยู่ในวัยเรียน นะครับต้องเรียนให้มากกว่าทำงาน พอกลับจากโรงเรียนมาเนี่ยประมาณ4 โมง แกก็ต้องเรียนพิเศษอีกนะครับจ้างครูมาสอนเป็นพิเศษ เพื่อให้แกปีหน้าแกจะขึ้นป.1 ละ การระบบการเรียนก็ต้องเปลี่ยนไป
แม่อยากให้เขาเป็นเหมือนที่เขาเป็นตอนเนี้ย เขาพูดง่าย สอนง่าย เชื่อพูดอะไรก็เชื่อฟังทุกอย่างเวลาเราถามอะไรพูดอะไรเขาจะทำตามเราไง วันนี้แม่โดจะให้ขุนทำอะไรเหรอวันนี้เขาว่า จะทำให้ดีที่สุดเลยเขาว่า เขาพูดเก่งเจ้าขุนอะ
หนูอยากทำงานได้เยอะๆไหม
อยากครับ
ทำงานเยอะๆแล้วได้ตังค์มาจะเอาไปทำอะไร
เอาไปเรียนหนังสือครับ
อยากให้พ่อกับแม่สบายไหม
อยากครับอยากให้พ่อแม่สบายครับ
คาดหวังว่า เขาจะเป็นคนดีของสังคม มีอาชีพแล้วก็ ชมรมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นกขุนอาจจะสืบต่อ ถ้าจิตใจเขาเอียงมาทางผมทั้งสองคนนะครับก็หวังว่าเช่นนั้นนะครับ
เพราะความฉลาดน่ารักของน้องเจ้าขุนครับจึงเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นทำให้คนจากทั่วประเทศพร้อมที่จะมอบความเมตตาช่วยเหลือน้องเจ้าขุนและชมรมผู้พิการแห่งนี้ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆของชมรมคนพิการนี้กันต่อครับ เรามาตามติดครอบครัวพ่อนดแม่โดและก็น้องเจ้าขุนกันต่อครับว่าหลังจากที่ออกรายการปัญญาปันสุขไปแล้วมีผู้คนมาอุดหนุนซื้อสินค้าของชมรมอย่างมากมาย ซึ่งรายได้นั้นจะฟื้นชีวิตคนพิการในชมรมได้มากแค่ไหนเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
มีคนดูเราตั้งมากมายว่าแต่ก่อนไม่มีคนไม่รู้จัก ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ เดี๋ยวนี้ก็คนก็รู้จักไปทั่วอย่างเงี้ยค่ะ คนพิการที่นี่ยังมีอยู่ก็เยอะมีเป็นพันนะคะ
เมื่อก่อน ก็ เดือนหนึ่ง ก็ประมาณ 2-3 หมื่นบาท แต่อันนี้ที่ผ่านมา มันเกินจากนั้นแล้วครับประมาณ 5-6 หมื่นบาท นะครับและอีกอย่างหนึ่งงานที่ผมทำอยู่ประจำ ซึ่งเป็นงานวาดภาพทั่วไปฮะสีน้ำมันสีอะคริลิกตอนนี้มีผู้สั่งมา ในจำนวนที่เป็นชิ้นงานและเป็นราคาก็ประมาณ 4-5 หมื่นบาทเหมือนกัน ของที่ได้มาตอนนี้รถไฟฟ้าก็รับส่งทั้งน้องขุนไปโรงเรียนรับส่งสมาชิกมาร่วมกิจกรรม
แล้วกระเป๋าก็มาเราก็ไม่ได้ลงทุนสีเราก็ไม่ได้ลงทุน ที่เขาปันสุขให้เราอ่ะ เราก็ปันสุขคนอื่น คนอื่นถ้าเจ้าขุนทำไม่ทันคนอื่นก็ช่วยเจ้าขุน สกรีนแล้วก็ระบายก็ให้เขา
คนพิการที่มาทำงานในชมรมเขามี เงินมีรายได้จากการที่มาช่วยทำกระเป๋านี้เยอะขึ้นค่ะแล้วก็มีคนพิการที่เขาไม่มีรายได้ที่เขาอยู่บ้านเขาก็มาช่วยทำก็เป็นรายได้ให้เขาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนของ อาหารบริโภคนะครับที่ทางรายการให้มานะครับเราจัดเป็นชุด นะครับรวบรวมแล้วได้ประมาณ150ชุด นะครับตอนนี้แจกไป2ส่วนนะครับจาก3ส่วน ก็มีรูปที่ ผม เขียนพร้อมกับน้องขุนแล้วก็แม่บ้าน ก็เป็นภาพนกเงือก เขียนด้วยสีอะคริลิก จากออกรายการไปแล้วนะครับก็มีคนประมูล 9,000 บาท
น้องประมูลเขาก็หลายคนนะเนาะให้มาตลอด พ่อก็บอกว่าเอาแค่นี้ก็พอละ 9,000 เพราะว่า มันดีมันเป็นเลขดีมงคล 9,000 บาทก็ดีใจแล้วค่ะก็ไม่นึกว่าจะได้อย่างนี้เนาะ
ในความตั้งใจตั้งแต่แรกอะ ที่เอาไปออกรายการเนี่ย งานทุกชิ้น ที่เอาไปออกแล้วก็มีคนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นไหนที่ทำจากตัวผมเอง ผมจะเอาเงินอันนี้เข้ากองทุนสวัสดิการเพื่อจัดซื้อแพมเพิร์สให้กับสมาชิก ที่มีความจำเป็นครับ ถ้าไม่มีคนในชมรมผม3คนก็คงทำอะไรไม่ได้มาก บางทีก็ต้องช่วยทาสีบ้างเพราะน้องขุนทำไม่ทัน ผมก็ช่วยบ้าง และส่วนอื่นๆที่สมาชิกทำได้ก็ช่วยทำ ร่วมกันครับ ทุกคนก็มีรายได้ร่วมกันด้วย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางชมรมเป็นเหมือนเป็นสะพานในการเชื่อมโยงให้คนพิการมีรายได้ มีงานที่ดีขึ้นเพราะว่าที่วังเหนือเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลอะค่ะ งานหรือการหาเงินก็ยากค่ะทางชมรมก็สามารถช่วยแบ่งเบาช่วยหารายได้ในส่วนนี้ให้คนพิการก็รู้สึกดีใจค่ะ
หลังจากออกรายการปัญญาปันสุขดีขึ้นเยอะมากเลยครับได้ขายกระเป๋าขายเม็ดเน็ตมาครับ
อ๋อขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจหรือว่าไปออกงานต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็อุดหนุนกระเป๋าน้องเจ้าขุน ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยอุดหนุนน้องขุนด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ชมรมคนพิการวังเหนือมีคนรู้จักมากขึ้นผู้คนมาอุดหนุนอย่างมากมายทำให้พวกเขาได้ใช้ความสามารถของตัวเองเลี้ยงชีวิตไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วแหละครับ ช่วงหน้ามาตามติดนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้อีกคนหนึ่งสักครู่เดียวครับ เรายังอยู่ในรายการปันสุขไม่รู้จบครับที่ตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวของช่างตัดผมคนดังอย่างกัปตันแจ็คสเปโร่ที่ชีวิตผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมายครับและพิษโควิดก็ทำให้เขาไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวเรื่องราวที่มาของเขาจะเป็นอย่างไรไปฟังกันก่อนครับ
ตอนนั้น
ไม่มีงานทำ
ใช่ครับตอนนั้นก็ตัวเล็กๆใช่
ไม่มีบ้านอยู่
เพื่อนเช่าบ้านให้เดือนละ 1,200
แล้วเงินในตัวเองมีเท่าไหร่
ไม่มี 100 เดียว
มี100 บาทนะเขามีอดอยากไหม
มีแน่นอน 100%
แล้วมันไม่หิวเหรอ
ก็พยายามอดทนเอาไว้ครับ
ใช้ทนเอานะครับไม่รู้ทำไงอ่ะ
ผมสั่งให้เขากินข้าวที่โรงเรียนให้อิ่มตอนเที่ยง
เขาเลี้ยง
ข้าวฟรี
แล้วเอาไปต่อยังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็ ลูกเดินมากลับจากโรงเรียน
ครับ
หัวมีรอยกรรไกร งับเต็มเลยเพราะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมยาว
อ๋อไม่ได้ตัดผมไปโรงเรียน
ไม่ได้ตัดผมไปโรงเรียน
แต่แรกหนูก็ไม่อยากจะไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันไม่มีตังค์ใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วก็เลยต้องไปทำให้มันเรียบร้อย
ก็เลยต้องเอาพาไปตัดก่อนผมได้ยืมตังค์เพื่อนคนหนึ่ง
ก็ยืมอีกแล้ว
ก็ยืมมา500บอกว่าอยากจะพาลูกได้กินของดีๆบ้างก็ไปเดินตลาดนัดที่เชียงใหม่ครับก็มองไปเห็นปัตเตอร์เลียนอยู่ตัวหนึ่ง เขาขายอยู่ 300ก็เลยตัดสินใจซื้อปัตเตอร์เลียนไปก็ต่อเขาเหลือ200
โอ้
บาท นั่งตัดลูกตัวเองหน้าห้องเช่า ตอนนั้นผมรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราไม่โดนครูทำโทษ ก็ตัดไปดูตาม YouTube ไปตัด
นึกคุยกับตัวเองไหมว่าทำไมเราเป็นอะไรถึงขั้นนี้
ใช่ คิดโทษตัวเองว่าทำไมเราทำเวรทำกรรมอะไรไว้ทำไมมันถึงไม่ทำไม่ขึ้นสักทีตัวคนเดียวก็นั่นทำพาแพทหมดตังค์ไปด้วยอีก ที่
มันประดังเข้ามาหมดเลยนะ
แต่เพียงคนอื่นเขาก็ไปแล้วจากผม
เราก็เลยตัดไปแล้วยังไงต่อ
ก็มีคนนึงมาเปลี่ยนชีวิตผมก็คือมีลุงคนนึงเขาเดินมาด้วยความมืด มาขอให้ผมตัดผมให้เพราะว่าร้านมันปิดหมดแล้ว
ครับ
ผมก็บอกว่าตัดไม่เป็น เขาบอกว่าตัดเถอะ ผมก็เลยตัด
เสียไหม
ผมก็ไถไปมั่วๆแล้วแกก็เขาเมาด้วยเขาก็เลยบอกว่าสวย
คำชมแรกเลยนะ
ครับ
จริงๆแล้วคุณมองแล้วเป็นไง
มันไม่ได้สวยอะไรเลย
แหว่งไหม
แน่นอนครับ
แหว่งไปแหว่งมา
อุปกรณ์ผมก็ไม่มีมีแค่ปัตเตอร์เลียนเงี้ยครับ
แล้วก็ตัดไปตัดมา
เขาบอกเขาสวยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาชีพนี้มันน่าจะเลี้ยงเราได้นะ
สวย แปลว่ามันจุดประกายสิ
ครับเริ่มคิดละ
แต่คุณก็เป็นช่างเขาเรียกกันช่าง
เป็นช่างเถื่อนอยู่
เถื่อนนะเรียกอย่างนี้เลยใช่ไหมกล้าเรียกตัวเองอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คุณยังเถื่อนอยู่เปล่า
ผมเป็นอาจารย์สอนแล้ว
เป็นอาจารย์สอนแล้วนะอ่ะแล้วคุณทำไงอ่ะ
ตอนนั้นผมก็ต้องรอคิวของ สารพัดช่างเปิดรับก็ไปรอกันตั้งแต่ตี 4แล้วครับ เพื่อแต่เขาเปิด8 โมงนะไปรอตี 4
ตกลงเรียนจนจบเรียบร้อย
ก็เรียนจนจบ
แล้วพอจบแล้วมันดีขึ้นหรือว่าก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นเฉยๆเท่านั้น
ได้ มั่นใจขึ้นแล้วไม่กลัวอะไรแล้วเพราะว่าเราเรียนแล้วเรา
แต่ว่าตรงนั้นก็เลยว่าทำให้เรามั่นใจไอ้ที่เราเจอทางนั้นพอดี
รับใหม่ ใช่เราไม่กลัวใครมาว่าเราเป็นช่างเถื่อนแล้ว
คุณทีต้องฟันฝ่าอุปสรรคมาอย่างมากมาย จนมาค้นพบอาชีพที่ตัวเองรัก ขยันฝึกฝน จดจำเทคนิค จนกระทั่งสามารถมีดีกรีเป็นถึงอาจารย์สอนตัดผมได้อย่างทุกวันนี้ เรามาตามกันต่อครับว่าคุณทีจะต้องการอะไรเป็นของปันสุขกันบ้าง
อยาก ได้อะไรที่สุด
เก้าอี้ตัดผม
โอ้เจ้าทูโทนนั่นนะ
ครับ
อยากได้เป็นอันใหม่
อยากได้ใหม่ๆกับเขาบ้าง
ๆไม่เคยมีเก้าอี้ตัดผมใหม่ๆ
ครับ
ในชีวิตเลย
ครับ
วันนี้ต้องการของใหม่ ช่างตัดผมดังๆมันไม่มีของใหม่ได้ยังไง
ครับ
เปิดขึ้นมาเลยครับพอใจไหมมา พอจะเป็นยังไง ดูดีๆคุณที ลูกๆภรรยา เอาไหม
ว้า
ว้าวเป็นไง
และนี่ก็คือของปันสุขที่กัปตันแจ็คสเปโร่ต้องการเลยครับ มาดูกันครับว่าหลังจากวันนั้น เขาและร้านตัดผมจะเป็นอย่างไรกันต่อบ้าง
พอออกรายการปัญญาปันสุขไปแล้วเนี่ยครับ feedback ออกมานี่ก็คือว่าคือเยอะมากครับงานมีเยอะมากลูกค้าเยอะมากคนรู้จักเยอะมากนะครับผม รายได้ก็เข้ามาเป็นหลักแสนแล้วครับ
หลังจากที่ออกรายการไปแล้วมีลูกค้ามาเยอะ บางคนก็ติดต่อมาจากต่างจังหวัดก็มีนะ นัดคิวกับกัปตันแจ็คเลย แล้วก็ลูกค้าเก่าๆก็กลับมาเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมนะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ แล้วก็จากต่างจังหวัดก็ติดต่อมาค่ะ
ก็ที่ร้านก็มีคนโทรจองมาเยอะขึ้นแล้วก็ลูกค้าก็เยอะขึ้นครับ
จากร้านที่เล็กๆเงียบๆไม่มีคนก็เริ่มมีคนเข้ามา เพราะว่าเขาเห็นเราตั้งแต่ออกอากาศวันแรกเลย แล้วก็มีคนจำพี่แพตตี้ได้
เงินที่ได้นะครับเอามาทำร้านปรับปรุงร้านใหม่นี้ก็ได้มาจากรายได้ที่ คนมาตัดผมเยอะมากขึ้น งานอีเวนต์มากขึ้นคนจ้างงานมากขึ้นครับผม
มันไม่ได้มีรายได้จากการตัดผมอย่างเดียว มีรายได้จากการที่กัปตันแจ็คสเปโร่เขาไปโชว์ตัว คือเขาติดต่อมาเองเลยนะคะ เขาบอกว่าเอ้ยเห็นในรายการปัญญาปันสุข แล้วก็รู้ว่ามีความสามารถเรื่องร้องเพลงเรื่องเล่นดนตรี ก็เลยเชิญไปออกงาน ก็ได้จากตรงนั้นเป็นผลพลอยได้ซึ่งเยอะมากๆเลยค่ะ
ตอนนั้นนะครับโอ้โหเก้าอี้กับเตียงสระเข้ามาในร้านซึ่งร้านผมมันเล็กนะครับมันก็คับแคบไป ผมก็มีทุนจากการตัดผมก็ได้ขยายและสร้างร้านขึ้นมาใหม่กว้างขึ้นและรับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ หลังจากที่มีคนเขาดูรายการไปแล้วนะครับส่วนใหญ่คนที่ตกงานเนี่ย ก็รวมๆแล้ว200คนนะครับผมก็เลยสอนเป็นคอร์สรุ่นละ40คนให้ได้7วัน7วันต้องจบ พอจบแล้วเขาก็ไปตัดจิตอาสาเขาได้ทั้งบุญได้ทั้งฝีมือบางคนก็ได้เปิดร้านด้วยจนครบ200คนนะครับก็ มีผู้ใหญ่นะครับจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็เข้าชมรมด้วยนะครับ ในชีวิตความเป็นอยู่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับนั่นก็คือว่า สิ่งที่เรา ไม่มีเราก็มีนะครับสิ่งที่เราไม่เคยได้เราก็ได้นะครับครอบครัวมีความสุขขึ้นนะครับแล้วก็มีเงินเก็บแล้วก็มีการจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เช่าเข้ามาตลอด ชีวิตเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่มาตัดผมนะครับหรือว่าจะเป็นงานที่เชิญผมไปโชว์ตัวต่างๆนะครับผมอยากจะมาขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ สนับสนุนในอาชีพการงานของผมนะครับผมขอขอบคุณมากจากใจจริงเลยนะครับผม
ชีวิตหลังโควิดของคุณทีก็กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งแหละครับแถมยังแบ่งปันความรู้และก็รายได้ให้กับคนอื่นๆอีกด้วยน่าชื่นชมมากๆเลยแหละครับ ทั้งครอบครัวของพ่อนดแม่โดและคุณทีเคยผ่านความยากลำบากมาอย่างแสนสาหัสครับแต่เมื่อวันหนึ่งที่พวกเขามีกำลังมากพอเขาก็ไม่ลืมครับที่จะช่วยเหลือผู้ที่ลำบากมากกว่าถ้าทุกคนแบ่งปันกันได้แบบนี้ เชื่อเหลือเกินเลยครับว่าความสุขจะถูกส่งต่อไปอย่างไม่รู้จบแน่นอนครับ
ข้างล่างเป็นยังไงฮะตอนนี้ไม่รู้สึกเลย
ครับ ไม่รู้สึก
จากคนที่เดินปกติถูกไหมคุณอ้วนเราไปไหนนะแว้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์มันไปได้เร็วเลยนะมันสนุกมาก
ครับ แม่ทำงานหนัก เราไม่เคยช่วยเลย
เอาไม่เคยช่วยนะแล้วเกิดอะไรขึ้น
ตอนเพื่อนถูกยิงครับ
ด้วยเหตุอะไรไม่รู้ แล้ว
แต่มาโดนผม หนูน่าจะเชื่อแม่ตั้งแต่แรก หนูขอโทษที่ไม่ได้เชื่อแม่
เออไม่เป็นไรลูกไม่ต้องไปคิดมากลูกเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ ทำใจให้สบายแม่ให้อภัยทุกอย่างเลยแม่ห่วงแล้วก็รักลูกอ่ะยิ่งกว่าตัวเองอีก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำแทนลูกได้จะแทนให้หมดเลยจะเปลี่ยนให้หมดเลย
คือตอนนี้เราเห็นข้อมือลงมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เขายกขึ้นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยค่ะ
โอ้นี่เขาขึ้นนี่เจ็บเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยงออยู่อย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขาเนี่ยฮะเอาตรงนี้เหยียดไม่ได้
ใช่ค่ะ
เหยียดไม่ได้
ค่ะ
อ๋องั้นน้ำหนักก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือวันนั้นหมอนัดให้ไปดูครรภ์เพราะว่าใกล้อายุครรภ์ที่จะคลอดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเราก็ไปโรงพยาบาลแล้ววันนั้นมีอาการเจ็บท้องหมอเขาก็เลยขออัลตราซาวด์ก่อนคลอดแต่หมอเขาบอกกับแม่ว่า ลูกพันคอน้อง เขาขาแขนแบบผิดปกติมันงอมากเงี้ยเราก็สงสารเขามาก เรารักเขามากเขาเกิดมาต่อให้เขาเป็นยังไงเราก็จะเลี้ยงเขาดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
ชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้า 10:45 น.พลาดไม่ได้ครับ